สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะสวัสดีผู้ลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้เสียผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ หนุ่มสกลคนโก้พี่น้องมาแล้วพี่น้องมาแล้วครับผมหลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปไปหลายมือพี่น้องห่างหายไปโดนพี่น้องเอ้ยบ่มีเวลาอีหลีครับพี่น้องครับอุ้ยพี่น้องเฮ็ดงานครับผมเฮ็ดงานประจำครับพี่น้องครับเนาะก็บ่มีเวลาพอปานใดพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็งานหลายพี่น้องครับขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆมื้อนี้มีเวลาแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งคิดฮอดพี่น้องคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับถึงบ่ได้เฮ็ดก็ คิดฮอดคือเก่าพี่น้องเอ้ยอยากมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่แต่ว่า บ่มีเวลาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เป็นเมนูนี่พี่น้องย่างเสือพี่น้องย่างเนื้อเสือพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำผมโลดพี่น้องเพื่อสมพูอ่องต้องอยู่พี่น้องเอ้ยมาใส่กับอันแจ่วขมคือเก่าครับแจ่วเพียใส่ดีขมๆเห็นบ่เนาะพี่น้องเอาไว้นี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะพี่น้องเอา บ่เป็นหยังพี่น้อง รสชาติแซ่บคือเก่าสูตรหนุ่มสกลครับพี่น้องสำหรับหนุ่มสกลจัดให้คือเก่าพี่น้องบ่มีปัญหาพี่น้องครับอ่ะมาอย่าเว้าหลายพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันโลดขาดบ่ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆอีกคือเก่าครับพี่น้องครับโอ้ย พี่น้องเอ้ยคิดฮอดพี่น้องกระดอพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมือครับพี่น้องครับขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ อ่ะ เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับมาแซ่บๆนำผมครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องครับ ย่างเสือพี่น้องเบิ่งตอนนี้พี่น้องเอ้ยบ่ทันได้ ซอยพี่น้องอันนี้ครับเบิ่งงามๆเลยพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตลงมือเด้อครับ แจ่วขมพี่น้องเอ้ย ขมตายบ่เอาเรื่องคือเก่าอะครับ ผักกับก็จะเป็นโหระพาเด้อพี่น้องเด้อ กับแกง นั่งย่างอยู่พี่น้องข้าวหนึ่ง พี่น้องครับ มาแซ่บๆน้ำผมเด้อพี่น้องเด้อ แกงกับโหระพาหอมๆนะพี่น้อง ชมพู่อองตองเลยพี่น้อง นี่แหละ น้องครับ สุดยอดพี่น้องเลย ผมเลิกงานดึกพี่น้องเอ้ยเลิกงานหางมือกันทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มพี่น้อง บ่มีคนเฮ็ดกับข้าวถ่าเด้พี่น้อง ส่วนสิมาเฮ็ดกับข้าวครับ เลยบ่มีเวลาอีหลีพี่น้อง มาพี่น้องมา คักขนาดพี่น้องเลย ขมอำลำพี่น้อง สดพี่น้องเลยรับหนุ่มสกลแล้วต้องสดครับผม พี่น้องเอ้ยมา เข้ากันดีขนาดพี่น้อง พี่น้อง เขียงไม้มะขามแม่ฝากมาให้คือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ สดเราสดอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บครับ เขาทาพี่น้องเอ้ย ซื้อมากิโลนึงพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่ากินเบิดบ่ผมได้ย่างเบิดกิโลนึงหรอกครับพี่น้อง พี่น้องครับคำใหญ่ๆคือเก่าแล้วครับสำหรับหนุ่มสกลแล้ว คักพี่น้องเลย สมพูของต้องเลยพี่น้องแล้วไปย่างอัน อย่าไปย่างอันซุกหลายพี่น้องเลยโอ้ยลิ้นพันกันพี่น้อง เฮ็ดซุกหลายเป็นสีเหนียวครับ เนื้อเสือเนี่ย สุดยอดเลยพี่น้อง สดแจ่วตามอีกพี่น้อง แจ่วหอมข้าวคั่วเขายินอยู่พี่น้องเอ้ย คักหน่อย แซ่บแห้งพี่น้องเลย เพิ่นบ่ค่อยเหนียวนะพี่น้องก็เลยพอกินอยู่ครับ พี่น้องหลายๆเลยครับ คุยลงไปพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับผัก โหระพานี่ผมมักพี่น้องเลย กินกับหยังก็ได้เบิดผม นี่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องตอนงามๆพี่น้อง พี่โอ้ยคุยแก้วให้พี่น้องเบิ่งเด้อ พี่น้อง เต็มคำพี่น้องเอ้ย หวานจ่วยๆ ทีเด็ดเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย โดดๆกินเทื่อพี่น้อง แซ่บคักครับผม เข้าท่าพี่น้องเอ้ย ติดมันพี่น้องแซ่บๆ จวดอีหลีพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เหลือตอนบักไงพี่น้อง รู้สึกกินบ่เบิดหรอกพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ ไว้กินไปเฮ็ดงานพี่น้อง บ้าพี่น้องเอ้ย อ๋อไปพี่น้อง ได้การพี่น้อง นัว ขมอำล้ำเลยพี่น้องแจ่วก็ได้ เอาพี่น้องเอาอิ่มครับผมสำหรับเมนูมื้อนี้ก็เป็น ย่างเนื้อเสือเนาะพี่น้องเนาะย่างเฮิมๆพี่น้องเอ้ย สุกแน่บ่สุกแน่พี่น้อง มีเดียมแหล่เพิ่นว่าเอ้า แซ่บๆนะผมอีกคือเก่าครับ สำหรับหนุ่มสกลมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องสุดท้ายแล้วก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับพี่น้องครับพี่น้องเบิ่งแล้วมักกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเด้อครับผมขอบคุณหลายๆทั้งพี่น้องคนเก่าคนใหม่ครับผมเขามาเบิ่งคลิปหนุ่มสกลเขามาคอมเมนต์เนาะเขามากดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มสกลเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้ผมครับผมพี่น้องครับเอาการกระทำใดวาจาใดของหนุ่มสกลเนาะครับเนาะบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผมเอาสำหรับมื้อนี้หนุ่มสกลลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับผม